It's my life, it's now or never.
สวัสดีค่ะ นะคะ เราเล่นกันทุกเครื่องเล่นเลยนะ สนุกมากเลยที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่เป็นสวนน้ำครับที่หัวหิน
ชื่อ
อะไรนะ
นาวาอะไรนะ
วานานาวาครับ
เราก็นะคะ โอ้โห ได้มาทริปฟรีแบบนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รายได้อย่างเดียวนะครับ ที่จะได้กับธุรกิจแบบนี้นะครับ เราได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเที่ยวสวนน้ำแบบเนี้ย จะบอกว่ามันมากๆ แต่ไม่ได้จ่ายตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวครับ
โอ้โห ที่นี่
บริษัทเขาเลี้ยงฟรีครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เราก็ชิลๆนะ กินข้าวฟรีนะคะ เที่ยวฟรี ตอนเย็นเราก็จะไปดินเนอร์ริมทะเลนะคะ แบบบรรยากาศฮาวายแบบฟรีๆ มันก็ฟินนะคะ มีความสุข แต่มันก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ อยากเห็นทุกคนมากันเยอะๆ แล้วก็มาเที่ยวด้วยกัน ไว้เจอกัน